ในวันนี้พวกเราจะมาเติม Robux เพื่อซื้อไข่มาเปิดหาสัตว์เลี้ยงสุด rare กัน Night Egg ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามา ราคาไม่เบาเลย แต่ เอ็น เจ ใจป้ำจ่าย Robux ฉ่ำๆซื้อมาสิบใบ มาดูกันสิว่าพวกเราจะได้สัตว์สุด rare หรือเปล่า หรือว่าจะได้แต่เกลือกัน ฝากน้องๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ let's go รอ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 โอ้โหฟาร์มของฉันนี่มันโอ้โหฟาร์มคนรวยจริงๆเลยนะเนี่ยมีของระยิบระยับทองคำแล้วก็มี rainbow ตรงนี้ด้วยเอ้ยเอาไปอวด เอ็น เจ ดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะ เอ๊ะ เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเนียนอยู่ไหมเนี่ยจะได้ไม่มีใครเห็นฉันว่าก็เนียนอยู่นะ
เฮ้ย เอ็น เจ เธอเข้าไปทำอะไรในนั้นแล้วนั่นน่ะ
อ้าวเฮ้ยฉันก็แอบอยู่นะสิชิกกี้นายเห็นได้ยังไงอ่ะ
โอ้โหจะไม่เห็นได้ไงใบไอ้นี่ของเธอเนี่ย blossom ของเธอเนี่ยใหญ่ขนาดนี้โอ้โห
โอ้โห นายรู้แล้วอย่างนั้นเหรอว่าฉันน่ะมีผลไม้ที่เรียกว่า Moon Blossom ของโหดที่สุดใน Event นี้อยู่ด้วยอ่ะ
เอ๋ยก็มาครั้งที่แล้วเราก็นั่งสุ่มด้วยกันอยู่ เอ็น เจ แต่ว่านะฉันก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้เนี่ยโอ้โหแถมโตขึ้นมาอีกหลายต้นหลายใบกว่าครั้งที่แล้วอีกเฮ้ยแค่นั้นยังไม่พอเดี๋ยวนะ เอ็น เจ ทำไมสีทองมันเยอะขนาดนี้เราโอ้โหราคาเท่าไหร่ละเนี่ย
โอ้ยไม่อยากจะพูดถึงอันนึงเนี่ยก็น่าจะต่ำไม่ต่ำกว่าพันล้านเลยนะชิกกี้
โอ้โหพันล้านเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ
เดี๋ยวก่อนนะนอกจากนั้นเนี่ยเจ้าใบนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอเนี่ย Moon Blossom ขนาดใหญ่แถมยังเป็น rainbow อีกด้วยอ่ะ
ก็จริงของนายเอ้ยเป็นเรนโบว์เนี่ยน่าจะแพงที่สุดเลยเอ้ยเจ้าหนุ่มนี่มาวุ่นวายเลยนักหนาเนี่ยจ้องจะขโมยดอกไม้ฉันอย่างเดียวเลยอ่ะ
โอ้โหใครๆก็ต้องจ้องอะใหญ่ขนาดนี้แถมเป็น rainbow อีกด้วย
เออก็นั่นนะสิ
ฉันว่านะถ้าใบเนี่ยโดนช็อคสายฟ้าฟาดลงมาบวกกับกลายเป็นน้ำแข็งน่าจะไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน ล้านแน่ๆเลยอะ เอ็น เจ
ใช่แล้วล่ะฉันที่รวยอยู่แล้วก็จะรวยขึ้นขึ้นไปอีก
โอ้ยโหเจ็ดพันล้านขายครั้งเดียวได้ เจ็ดพัน ล้านนี่มันมีมีใครเคยขายได้เยอะกว่านี้ในเกมนี้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้นั่นนะสิอยากรู้ชะมัดเลยอะมีใครเคยขายได้แพงกว่าเจ็ดพันล้านไหมอะ
เอ้ยเอาเป็นว่าเรามารอทำสถิติไปพร้อมๆกันดีกว่าฝากน้องๆกดไลค์กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วย
โอ้ เอาล่ะชิกกี้งั้นวันนี้ฉันมีอะไรจะให้นายดูด้วยนะ
เอ๋อะไรอีกอะโอ้โห
มานี่สิมานี่สินายได้ยินเสียงอะไรไหมอะ
เอ๊ะเสียงโอ้เสียงโอ้โหเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวนะฉันไม่ได้ยินเสียงแล้วเมื่อกี้นี่มันตัวอะไรกันอะโอ้โห
ฮะ เฮ้ยนายเห็นแล้วอย่างนั้นเหรอพริกบินได้ของฉันน่ะ
พลิกบินได้เดี๋ยวนะโอ้โหนี่ไงโอ้โหเดี๋ยวนะ เอ็น เจ นี่เธอสุ่มได้แมงปอมาอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ใช่แล้วฉันไม่ได้ซื้อสักบาทเลยนะได้จากไข่บักเอ็กฟรีๆเลยอะที่แบบว่าได้มาจากตลาดอะ
ว่ายังไงนะซื้อไข่จากตลาดแล้วเปิดได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ
ใช่แล้วโหยฉันดีใจแทบเป็นลมเลยกดอัดคลิปไม่ทันเลยตอนนั้นน่ะ
โอ้โห น่าเสียดายที่อัดมาให้น้องๆดูไม่ทันแต่ว่านี่มันแรมากๆเลยอะ
ใช่แล้วเอ้ยแล้วฉันก็หวังว่าเน่เน่มาดูนี่สิ
เอ๋มีอะไรให้ฉันดูอีกเหรอ
นายเห็นนี่หรือเปล่าล่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะนี่มันโอ้เฮ้ยไหนไหนเอ๊ะนี่มันไข่ Event อันใหม่ล่าสุดนี่นะ
เออใช่แล้วฉันก็หวังว่าฉันน่าจะได้ไข่แลจากพวกไข่พวกนี้อีกนะสิ
โอ้ยสัตว์เลี้ยงแรๆต้องมาแน่นอนแบบนี้เอ็นเจ
ใช่แล้วนี่ฉันมีแม่เป็ดแม่ไก่ด้วยนะคอยกกไข่อ่ะ
โอ้ยเจ้าตัวนี้มันจะทำให้ไข่ฟักเร็วขึ้นสินะ
ใช่แล้วล่ะ
โอ้เธอนี่มีครบครันจริงๆฟาร์มของเธอนี่มันเกินไปหรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ย
แต่ว่าฉันก็ไม่ได้มีแค่สามใบนะชิกกี้
เอ๊ะหมายความว่ายังไงกันล่ะเอ็นเจ
ฉันยังมีนี่
เฮ้ยโอ้โหว่าแล้วเชียวอย่างเธอนี่ไม่น่าพลาด เธอเติม Robux ซื้อมาอีกแล้วสินะ
<laughs> บอกเลย จะจะใช่แล้วเฮ้ยสิบใบเองอะชิกกี้
สิบใบก็โอ้โหหนึ่งพันหกร้อยกว่า Robux แล้วนะน่ะ
โอ้ยคนอื่นได้ยินว่าคนอื่นเขาซื้อตั้งสี่สิบห้าสิบใบเขายังไม่ได้เลยนะ
เอ๋โอ้ยโอ้ยแล้วเราจะมีโอกาสได้อะไรดีๆกับเขาไหมเนี่ยเอ็นเจ
โอ้ยฉันก็คาดหวังเอาไว้ว่าจะน่าจะได้อยู่บ้างอ่ะ
เอ๋ยเอาเป็นว่าถ้าอย่างนั้นเราก็มาลุ้นกันเลยดีไหมอะว่าจะได้ของดีหรือเปล่า
โอเคงั้นมาลุ้นอันนี้ดีกว่าป้าบ
โอ้อันนี้เป็นแบบว่า premium Night Egg ไม่ต้องรอสินะแค่สามสิบวิก็ฟักแล้ว
ใช่แล้วสามสิบวิเอง
เจ๋วเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะได้อะไรกันเนี่ยเอ็นเจ
เฮ้ยนายอย่าลุ้นอย่างนั้นเดี๋ยวฉันลุ้นด้วย
มันก็ต้องลุ้นนะสิโอ้โห
เอาอะไรสิบหกวิโอ้ยชิกกี้ไข่มันก็ค่อยบวมขึ้นด้วยนะเนี่ย
โอ้เอามันกำลังใกล้ฟักแล้วสินะสัตว์ที่แรงที่สุดในนี้คืออะไรอ่ะแรคคูนใช่หรือเปล่า
น่าจะใช่นะโอ้ยแต่ฉันอยากได้นกฮูกอ่ะ
แรคคูนนกฮูกแล้วก็กบสินะที่แรงที่สุดเอาแหละ เอ็นเจ ถ้าได้สามตัวนี้มาแล้วก็นะ
เอาละชิกกี้มาลุ้นเลยหนึ่งสองสามกะกะกะแกรกกะกะแกะกะกะแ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 กะปุ้งปังปุ้งปุ้ง
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยโอ้
โอ้ยชนหน้านายไปแล้วหนึ่ง
โอ้ยโอ้โหได้เม่นได้เม่นเม่นเม่นนี่กากสุดเลย
โอ้ยกากสุดเลยนะเนี่ย
เอ็นเจ แต่ว่า
โอ้ย
เอ่อตัวใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่ถือว่ากากหรอกมั้ง
อย่างนั้นเหรอทำไมฉันรู้สึกว่าถ้าไม่ได้เจ้าตัวนั้นก็กากแล้วอ่ะ
นกฮูกหรือไม่ก็กบหรือไม่ก็แรคคูนสามตัวเนี่ยถ้าได้ก็ถือว่าโชคดีมากๆแล้ว
โอ้ยงั้นงั้นขอเป็นตัวโหดสุดเลยละกันได้ไหมเนี่ย
แรคคูนแรคคูนแรคคูน
และคุณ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 
แรคคูนแรคคูนแรคคูน แรคคูนแรคคูนแรคคูนเปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยหนึ่งสองหนึ่งสองสาม one two three four five ตึ๊ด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 
จะ จะจะจะ
ตึ๊ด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 
จะจะจะเออ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เป็นเพราะนายเลยอ่ะชิกกี้
เอ๋ยโอ้ฉันว่ามุมนี้อาจจะเป็นมุมที่ไม่ดีก็ได้นะ เอ็น เจ
อ่าเป็นเพราะนายนั่นแหละนายอะทำให้ไข่ฉันมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
เอ๋ยเอาเป็นว่าฉันไปยืนข้างหลังฟาร์มเธอก็ได้เผื่อว่าฉันจะเป็นตัวซวยจริงๆยืนข้างในฟาร์มแล้วซวยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะแบบว่านายเป็นคนดวงซวยไงพอนายมาอยู่ตรงเนี้ยไข่ฉันมันก็เลยไม่ฟักขึ้นมาเป็นไข่ที่ดีนะสิ
เดี๋ยว โอเคโอเคฉันยืนข้างนอกฟาร์มของเธอแล้ว เอ็น เจ
เนี่ยนายมาชื่นชมผลไม้ฉันดูดูนี่เคยเห็นหรือเปล่าองุ่นสีขาวเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะฉันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะทำไมมันขาวโจ้ขนาดนั้นเอ็นเจ
อย่าหาคำอธิบายเพราะฉันก็หาไม่เจอเหมือนกัน
นี่มันองุ่นที่เป็นสีทองแล้วโดนฟ้าผ่าแล้วโดนแช่แข็งอีกทีนึงนี่นะ
อุ้ย เขาเรียกว่าองุ่นไร้สีไม่มีเม็ดสีเมลานินเลยอ่ะ
นี่แสดงว่าลูกเนี่ยน่าจะแพงมากๆเลยนะ เอ็น เจ ถ้าจบนี่แล้วเดี๋ยวขายให้ฉันดูหน่อยสิว่าได้เท่าไหร่อ่ะ
โอ้ยเอางั้นก็ได้เดี๋ยวฉันจะขายให้ดู
โอ้ย
แต่ฉันอยากให้มันติดมูลลิตสิ
เอาแหละเดี๋ยวฉันรอฟังจากเธอตรงนี้ก็ได้ถ้าฉันเป็นตัวซวยจริงๆรอบนี้เธอต้องได้ของดีนะ
เฮ้ยพูดอย่างนั้นสิว้ายได้ตุนปากเป็ดหรือเปล่าเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
ตัวตุ่นเหรอ
เออชิกกี้ฉันได้ตัวเนี่ยชิกกี้
เฮ้ย ยังอยู่นี่ เอ็น เจ โอ้โหฟาร์มเธอนี่ยังรกเหมือนเดิมเลยนะโอ้ยโอ้ยตัวนี้ตัวตุ่นดีขึ้นมาจากเม่นหน่อยนึงอะ
<laughs> หน่อยนึงก็ค่อยขึ้นไปทีละ step เนาะเปลี่ยนที่ฟักดีกว่าฉันไปฟักตรงนี้ดีกว่า
ปักแบบว่าข้างๆผลแรๆมันจะได้ออกมาเป็นสัตว์แรๆไงเล่า
อย่างนั้นเหรอเอาละใครต่อไป
ไหนดูสิจะได้อะไร เอ็น เจ
ตุ้มตัวอะไรเนี่ยตัวเดิมมาเปล่าทำตัวเล็กกว่าเดิมอีกเนี่ย
โอ้ยรู้สึกจะเกลือๆไงไม่รู้แฮะวันเนี้ย
โอ้ยเซ็งชะมัดเลยอ่ะ
โอ้ยไม่แปลกใจหรอกโอกาสได้ของดีๆมันแค่แบบว่าไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองอะเซ่
อย่างน้อยขอม่วงสักตัวหนึ่งก็ได้ไหมอ่ะอย่างเช่นนกฮูกอะไรเงี้ยฮูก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 อะ
โอ้โอ้หรือว่าเธออาจจะต้องร้องฮุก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 ให้มันฟังไง
ว้า โอ้โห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 เหนื่อยอะชิกกี้นะให้ฉันทำอะไรเนี่ย
เอ้ยต้องช่วยๆกันสิ เอ็น เจ มันเป็นคาถานะถ้าอยากได้นกฮูกต้องร้องเสียงนกฮูก
โอเคจัดเลยโอ้โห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 ชิกกี้ได้เหมือนลิงมากเลย
โอ้โห เอาเสียงนกฮูกชัดๆเลย เอ็น เจ
เอาล่ะงั้นเปิดเลยละกันโอ้โหไว้แมงปอบินผ่านดีแน่นอนดีแน่นอนโอ้โหป้อม
เป็นไงนกฮูก
นกฮูกบ้านไหนเนี่ยดูชัดๆเลยเนี่ยตัวนิดเดียวเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห เอ็น เจ ไม่เหมือนตอนสุ่มเมล็ดเลยอะซวยสุดๆไปเลยแฮะ
เฮ้ยสวยสุดๆเลยเฮ้ยงั้นฉันเอามาวางที่ไหนดีเนี่ยอาจจะต้องใต้ร่มเงาไงใต้ร่มเงาแดดมันแรงอากาศมันร้อนอ่าฮะเอาละไปต่อไปจัดเลยละกัน
งั้นต้องร้องเสียงแรคคูนเอ็นเจ
โอ้ยไปดีกว่าอย่าไปมองมันแอบมองดีกว่า
<laughs> แอบมองเหรอ
โอ้ยตุนปากเป็ดตัวเบิ่ม
โถเอ้ย
โอ้ยสงสัยต้องเปิดตอนกลางคืนแล้วล่ะ
โอ้จริงด้วย
ก็มันเป็นไนท์เอกนี่นาใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมอะนกฮูกก็มาตอนกลางคืนไง
เออเราเนี่ยโหยพลาดไปได้ยังไงกันเนี่ยเหลือสี่ใบแล้วด้วยอ่ะ
โถเอ้ย งั้นระหว่างรอตอนกลางคืนเนี่ยเดี๋ยวฉันขอไปเก็บผักมูลลิตของฉันก่อนนะ
โอเค
เผอิญว่าฉันดองผักมูลลิตไว้เยอะเลยอ่ะแล้วกะจะแลกทีเดียววันนี้เลย
อุ้ยชิกกี้นะจะไปถึงขั้นไหนกันละเนี่ย
เห็ดมูลลิตโอ้ my god โอ้โหเห็ดขนาดนี้มันจะราคาเท่าไหร่กันนะเดี๋ยวค่อยเอาไปดูราคาแล้วกันโอ้โอ้เดี๋ยวนะ lightning มา เอ็น เจ
เฮ้ยฉันรู้แล้วชิกกี
รีบเอาเสาล่อฟ้าสายล่อฟ้ามาปักตรงนี้แล้ว
้
เอ็น เจ โอ้โหถ้าเจ้านี่โดนฟ้าผ่าขึ้นมานะรวยเละแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันตื่นเต้นเกินชิกกี้ปักตรงไหนดีเนี่ย
ทางนี้ทางนี้นี่นี่ปักตรงนี้เลยนี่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 ข้างนอกตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่ปักลงไปเลยปักลงไปเลยนี่มีพื้นที่ตรงนี้อยู่หน่อยนึงอะ
โอเค เอาละมาอยู่ตรงนี้ได้แล้วว้าย
ปักเข้าไปแล้วเหรอ เอ็น เจ
ฉันปักแล้ว
เออฉันช่วยปักด้วยได้ไหมเนี่ยฉันอยากเห็นเจ้าพวกนี้มันโดนฟ้าผ่าจังเลยอะ
โอ้ยฉันก็อยากเห็นเหมือนกันแล้วนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้าว ว้าว
โอ้ยอุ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 ้ย
ว้าวว้าวว้าวโอ้ยโอ้ยต่อหน้าต่อตาเลยโอ้ my god
อุ้ ยสว่างโล่งโจ้งเลย
โอ้เอ็นเจ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนทุกดอกโดนทุกดอกโดนทุกดอกเลยโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่มา โดนโดนทุกดอกเลยโดนโอ้ยดูคนอื่นเขาวิ่งมาดูกันอ่ะโอ้โอ้โอ้
ย โอ้ย
โอ้โอ้สำเร็จแล้วเอ็นเจสำเร็จแล้ว
สุดยอดเลยอ่ะชิกกี้อุ้ย
โอ้ยรวยแล้วรวยเละแน่แบบนี้เอ็นเจรวยเละแน่ๆเลย
โอ้ย
โอ้ยเหลือแค่รอให้มันกลายเป็นฟอสเซนฮะ
โอ้ยชิกกี้ นี่กับพริกฉันก็โดนเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้การแล้วฉันต้องรีบไปปักของฉันบ้างแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้ยโมตดูของเธอโอ้เดี๋ยวนะเฮ้ยดอกของฉันก็โดนเหมือนกันเลนเจ
ย ว้าว
rainbow ของฉันก็โดนเรียบร้อยแล้วโอ้ my god
โอ้โหยฉันนี่มากับดวงจริงๆเลยนะเนี่ยอุ้ยสว่างคาตาสุดๆไปเลย
โอ้โอ้ my god ของเธอเนี่ยมหาเศรษฐีแน่นอนแบบเนี้ย
อุ้ยดูสิ
โอ
ใครจะไป้เชื่อเนี่ย
นี่มันไฟเทคชัดๆเลย เอ็น เจ โอ้ฉันอยากเข้าไปโอ้นี่มันยันมนุษย์ต่างดาวแล้ว เอ็น เจ
ประเด็นเลยนะฉันวางกลางดงแล้วมันก็ตุ้มสว่างทั้งดงเลยอ่ะ
โอ้นี่ฉันขอขึ้นยานมนุษย์ต่างดาวก่อนนะไปละ เอ็น เจ ลาก่อน
โอ้ยชิกกี้นายจะไปไหนอ่ะ
ปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บฉันจะอยู่ในนี้ตลอดไปฉันรู้สึกว่าฉันรวยเวลาอยู่ในนี้แล้วนะ
ว้าเฮ้ยเหมือนดอกบัวฉันก็จะโดนผ่าไปด้วยนะเนี่ย
เฮ้ดอกบัวเธอก็โดนอย่างนั้นเหรอ
ใช่ดูสิดูหนวดดอกบัวฉันสิ
โอ้ โอ้โหเรืองแสงทุกอย่างโอ้โห
ว้ามืดแหละโอ้โห
โอ้โหมืด อุ้ย moonlit มาต่อเลยเนี่ย
โอ้โหชิกกี้หลบไป
เอ็น เจ มีที่ปัก moonlit ไหม
เออเหมือนฉันจะไม่มีแล้วอ่ะ
โอ้เอ็น เจ เธอแคปภาพนี้ไปลงในกลุ่มเนี่ยเขาน่าจะแบบว่าว้าวว้าวว้าวกันใหญ่เลยนะ
ก็นั่นน่ะสิ
โอ้ยิ่งตอนกลางคืนยิ่งแบบโอ้เสียบตามันช่างเสียบตาเหลือเกินนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย
มันสวยมากเลยนะชิกกี้ถ้าฉันมีไอ้ไม้คาถาเรียกมูลลิสนี่แล้วก็มันจะต้องสุดยอดแน่ๆเลย
โอ้ไม้กระทาเรียก moonlit เหรอเอ็นเจรอแป๊บหนึ่งนะมันก็ได้เวลาของฉันแล้วแต่ซี่รอแป๊บหนึ่ง
หมายความว่าไง
นี่ไงล่ะฉันจะเอา moonlit ของฉันไปแลกเพื่อได้ไม้กระทาแล้วเอาไม้กระทามาให้เธอ
โอ้ ฮะมาส่งไม้คาถาให้เพื่อนได้ด้วยเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าได้แล้วก็นะอาจจะทันก็ได้ เอ็น เจ รอแป๊บหนึ่งนะ
เจ๋งแจ๋ว
เอาไปเลยนี่โอ้โหยี่สิบหก point
อ๋อชิกกี้จริงสิฉันจะเปิดไข่ตอนคืนนี่นะ
โอเควางไข่ไว้รอเลย เอ็น เจ เดี๋ยวฉันทำการแลกคาถามาให้เธอก่อนนะชึบ
โอเค
นี่นี่นี่ได้มาแล้วไม้คาถา เอ็น เจ ไหนลองมา trade ซิว่าฉันจะสามารถยื่นให้เธอได้หรือเปล่าได้ไหมอ่ะเอ้ยดูเหมือนว่ามันจะยื่นให้เพื่อนไม่ได้โอ้โหเซ็งชะมัดเลย
ไม่ได้หรอกนะ ไงเซ็งอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นอ่าถ้าฉันปักล่ะฉันจะปักได้ไหมอ่ะ
นายจะปักในฟาร์มฉันได้เหรอ
โอ้เดี๋ยว เอ็น เจ ฉันปักลงไปแล้ว
ว้ายปักฟาร์มฉันเฉยเลย
เฮ้ยมันปักให้เพื่อนได้ด้วยจริงด้วยโอ้โห
ว้านายปักตรงนั้นหรือเปล่าโอ้ใช่เลยนี่เลยตรงที่ฟ้าผ่า
ตรงนี้เลยใช่ไหม
ตรงนี้เลย
โอเคเพียงเท่านี้ก็มีโอกาสกลายเป็น moonlit สินะ
ใช่แล้ว
แล้วเราจะดูยังไงว่ามันกลายเป็น moonlit หรือยังล่ะ
อ๋อมันจะดำปี เลยล่ะ เออ
เผลอๆมันอาจจะใช่แล้วก็ได้นะเนี่ยสีออกม่วงๆหรือเปล่าอ่ะ
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะชิกกี้โอ้ยแสบตาเหลือเกินเนี่ย
เออ ดูไม่ออกเลยแฮะ
อาบแสงจันทร์เข้าไปอาบแสงจันทร์โอ้ยชิกกี้ทำไมมันขาวโจ๊กขนาดเนี้ย
มันขาวออกม่วงๆด้วยนะ เอ็น เจ ฉันว่ามันมี
เอ้ยหรือว่ามันติดแล้วอ่ะ
ใช่ไหมล่ะมันอาจจะมีบางดอกที่มันติดไปแล้วก็ได้นะ
อาจจะแบบว่ามันมีออร่าสีม่วงๆขอบๆด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ว้า
มันมีอันที่ติดน้ำแข็งด้วยเหรอ
ว
เอ็น เจ
ใช่มีน้ำแข็งด้วยล่ะ
โอ้ my god
มันจะรวยแค่ไหนเนี่ย
นั่นสินะเอาแหละถ้าใครอยากเห็นว่าราคาพวกเนี้ยมันได้เท่าไหร่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe รอติดตามคลิปต่อไปกันนะครับ
โอ้ ว่าฉันได้ตัวเม่นอีกแล้วอ่ะ
โอ้ฉันลืมไปเลยว่าเรารอดูไข่นี่นะตอนเนี้ย
ก็ใช่นะสิไม่เห็นมีอะไรดีเท่าไหร่เลย
ตื่นเต้นกับผลผลิตของเธอเกินไปอะตอนเนี้ยโอ้โหมันน่าจะที่สุดของที่สุดแล้วอะ
<laughs> ฉันก็ตื่นเต้นเหมือนกันโอ้ย โอ้ยชิกกี้ไข่ฉันได้แล้วขอตัวดีๆขอตัวดีๆตุ้มปุ่นปักเป็ดเป็นอะไรกระตุนปักเป็ดเนี่ยฉันจะตั้งชื่อนะว่าแพรรี่นะเนี่ย
เอ็นเจฉันดูแล้วแหละตามมานี่ตามมานี่ฉันรู้วิธีจะทำให้เธอเปิดได้ของดีๆแล้ว
อ๋อ ยังไงเหรอ
ถือไข่เดินตามฉันมา
คือใครเดินตามมา
นี่เลยใช้สูตรเดิม เอ็น เจ กระโดดกระทืบหัวนกฮูกเลยนี่เร็ว
นี่นี่ขอ
นี่ นี่
ขอขอดีๆไม่ดีฮะขอดีๆไม่ได้เหรอฮะฮะ
นี่ นี่อืมอืมอืม
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
อืมนี่ นี่โอเคตอนนี้แหละไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
น้องๆอย่าทำตามนะ
เรากระทืบนกฮูกมาแบบนี้แล้ว เอ็น เจ ฉันว่าต้องได้ของดีแล้วแหละ
กระทืบใครอีกทีหนึ่งนี่นี่นี่
เออออกมาบอกให้นกฮูกออกมานี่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 
เออนี่นี่ขอนะฮูกขอนะฮูกขอนะฮูกนี่ไหน
ยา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 ย
โอ้ยชิคกี้ <laughs> ใจเย็นๆนะไข่ฉันน่าจะไม่เหลือแล้วล่ะข้างในนะ
เฮ้ยแบบนี้แหละต้องออกมาเป็นนกฮูกแน่นอน เอ็น เจ แต่ว่านะถ้าเธอได้นกฮูกเนี่ยฉันว่าเจ้าของเกมต้องแบนเธอแล้วแหละเธอจะโชคดีเกินไปหรือเปล่าอ่ะ
อืมก็นั่นนะสิมีทั้งแมลงปอทั้งนกฮูกแต่ฉันไม่คิดว่ามันจะได้หรอกนะ
เออนั่นสินะ
ไม่เป็นไรฉันมีอีกสามใบอยู่ตรงโน้นน่ะ
โอโอเค
ว้ายกบ
ว้าวได้กบก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
เพราะฉะนั้นฉันเหลืออีกแค่สามใบนี้แล้วอ่ะเยาไข่โอ้ย ออกมาเลยตุ้มกบเหมือนเดิม
เฮ้ยกบอีกแล้วโอ้ยก็โชคดีไม่เบานะเนี่ย
นี่เรียกโชคดีเหรอชิกกี้
เหลืออีกสองใบสินะเปิดเลยเอ็นเจ
เอ้ยทำใจก่อนโอ้ยคนอื่นเขาเปิดกันตั้งสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบใบยังไม่ได้เลยฉันเป็นใครอ่ะ
โอ้ยงั้นก็ไม่ต้องหวังอะไรเยอะหรอกฉันว่านะได้สัตว์เลี้ยงมาเยอะขนาดนี้ก็คุ้มแล้ว
เอ้ยคมตรงไหนอะมีเยอะเกินไปอะใบสุดท้ายแล้วอ่ะไอ้ ขอดีๆกว่านี้ไม่ได้หรออย่างเช่นกบหรือไม่ก็นกฮูกโอ้ยเตะออกไปเลยเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นนะโอ้โหมีสัตว์เลี้ยงเยอะชะมัดเลยแฮะ
เกลือชะมัดเลยอ่ะ
เอ๋ยวันนี้ก็ถือว่าเกลือนะ เอ็น เจ
เอ้ยจริง
เฮ้ยแต่ว่านะ เอ็น เจ ก็อย่าลืมสิว่าวันนี้ได้ผลประกอบการอย่างอื่นมาแบบว่าดีเว่อร์ๆเลยนี่นะ
โอ้ยก็จริงของนายนะ
เออสรุปมันได้ moonlit ไหมเนี่ยดูไม่ออกเลยอะไอ้เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันมาทำภารกิจของฉันต่อให้เสร็จดีกว่า เอ็น เจ
จัดไป
เอาแหละและนี่คือ moonlit ทั้งหมดที่ฉันเก็บรวบรวมไว้ เอ็น เจ
เจ๋งเลยชิกกี้เอาไปแลกหน่อยนะจะได้กี่ point กันเนี่ย
โอ้ยทีเดียวจะไปถึงขั้นไหนกันแล้วเนี่ยก่อนอื่นต้องปลดหัวใจออกให้หมดทุกอันก่อนไหนๆก็นั่งปลดหัวใจแล้วนั่งนับดีกว่าว่ามีเท่าไหร่ทั้งหมดอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ห้าสิบหกผล moonlit ทีเดียว เอ็น เจ
โอ้โหเอาเยอะไปขนาดไหนเนี่ยชิกกี้
ซึ่งไม่ใช่แค่นั้นนะมันมีแบบว่าผลดีๆด้วยอย่างเช่นเนี่ยพวก pepper แล้วก็นี่ dragon fruit หรือจะเป็น mushroom ที่เป็น moonlit พวกนี้ก็จะได้ point เยอะๆเลยแหละ เอ็น เจ เอาแหละมาดูกันซิว่าจะไปถึงขั้นไหนซึ่งในตอนนี้ฉันมีอยู่ทั้งหมดหกสิบสอง point มาดูกันว่าทีเดียวจะได้ถึงขั้นเท่าไหร่ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ไหนอะฉันอยากเห็นน่ะ
แลก moonlit ทั้งหมดเลยกี่ point ชึบ ว้าวสองร้อยห้าสิบสาม point เอ็น
โอ้
เจ
ยชิกกี้โอ้ยโอ้ยได้เป็ดโอ้ยได้นกกีวีมาเหมือนฉันเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเด้งเด้งเด้งโอ้โห up up รัวๆ up รัวๆสองร้อยห้าสิบหก point โอ้โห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 เต็มจอเต็มจอเต็มจอหมดแล้วอย่างงี้โอ้โห
<laughs> โอ้ยชิกกี้นะมาฟักไข่เลยนะเดี๋ยวตื่นมานะจะได้เห็นนะ
โอเคโอ้โหรวดเดียวเยอะขนาดนี้โหในตอนนี้ฉันมี point ทั้งหมดสามร้อยสิบห้า point แล้ว เอ็น เจ
โอ้โหชิกกี้ไปสามร้อยแล้วเหรอ
โอ้โหนี่ฉันมาเกินครึ่งทางแล้วตอนนี้ฉันอยู่ประมาณโอ้อีกแค่ไม่กี่ขั้นก็ได้นกฮูกแล้วอะ
โอ้ ยฉันอยู่แค่สองร้อยสี่สิบเอ็ด point เองอะ
เป้าหมายของเราคือห้าร้อยสามสิบ point เอ็น เจ ตอนนี้เราก็เกินครึ่งทางกันแล้วนะ
ชิกกี้
ฮะอะไรเหรอ เอ็น เจ
<laughs> ดูนี่สิ
เฮ้ยเดี๋ยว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 อันนี้มันตัว rare แบบว่า rare กว่ากบธรรมดาอีกไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยใช่แล้วอยู่ที่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
เฮ้ยกบสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวสิเธอไปเอามาจากไหนเนี่ย
โอ้ ย
เฮ้ยจะบอกนะเธอไปเติมเพิ่มมาเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยใช่
<laughs> เติมเพิ่มมาอีกกี่ใบ
ก็ก็ก็สิบใบอ่ะ
อ๋อโอ้เอ็นเจอีก หนึ่งพันหกร้อย
อ่ะ
กว่า Robux เลยนะ
ก็คลิปที่แล้วฉันบอกว่าจะเปิดยี่สิบใบนี่นา
โอ้ my god โอเคถ้าอย่างนั้นไปนั่งเปิดเลยไปเร็ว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 
เฮ้ยเข้าใจแล้วนะ
โหหย่อนหย่อนหย่อนไข่โอ้โหหย่อนได้ทีเดียวสี่ใบเลยเหรอ เอ็น เจ
ก็แน่นอนอยู่แล้วสิจริงๆฉันอยากจะหย่อนทีเดียวสักสิบใบเลยนะเนี่ย
โอ้โหรีบเกิน
เอาล่ะมาลุ้นกันว่าจะมีอะไรดีไปกว่าฟรอกของฉันนี่
นั่นสินะฉันว่าอันเนี้ยสิบเปอร์เซ็นต์น่ะก็ว่ายากแล้วนะไม่น่าจะได้ตัวดีกว่านี้แล้วแหละ
อืมก็จริงของนายโอ้ยมืดมองไม่เห็นเลยโอ้โหชิกกี้
ไปไงเกลือละสิเกลือรัวๆ
เข้มมากเลย
เกลือเค็มๆเป็นไงล่ะฉันบอกแล้ว
โอ้ยเข้มปิดเลยเอาละสองใบสุดท้าย
เอ้ยอย่าลืมสิ เอ็น เจ ครั้งที่แล้วตอนที่เธอได้เมล็ดพันธุ์แบบสุดโหดอ่ะก็ได้ใบสุดท้ายที่นะ
เฮ้ยนายให้ความหวังนะเนี่ยพูดอย่างนี้ให้ความหวังนะเนี่ย
เราจะต้องมีความหวังเสมอ เอ็น เจ ชีวิตต้องเดินตามหาความหวัง
ก็จริงของนายชิกกี้สิ่งที่นายพูดมาก็ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นนะนะสองใบนี้จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าแรคคูนแน่นอน
ราคุณราคุณ
แรคคูน แรคคูนทุงทุงทุง
นี่ละกินฉันได้กินสาบของละคุณ
กินสาบของแรคคูนอย่างนั้นเหรอ
ใช่โอ้โห เขียวปีเลยละคุณ
โอ้โหทำไมแรคคูนมันเป็นเคโลโลสีเขียวขนาดนั้นล่ะ เอ็น เจ
อ่าสงสัยฉันจมูกไม่ค่อยดี อืมนกฮูก
โอ้โหจริงเหรอ โอ้นี่มัน เม่น เอ็น เจ ยน่าสงสาร
ไปนอนดีกว่าวันนี้โอ้โหย
โอ้ยรู้สึกกระเป๋าตังค์โล่งยังไงก็ไม่รู้อะ เอ็นเจ
ฟีบฟีบไปฟีบฟีบแล้วอ่ะ ไป
<laughs> เออยังไงก็ถือว่าปลอบใจ เอ็น เจ ใครที่ยังไม่กดไลค์ก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ใช่แล้วฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะแล้วก็มาดูคลิปหน้ากันเดี๋ยวฉันจะเอาผลเอาผักพวกนี้ไปขายให้หมดเลย
มาทำสถิติโลกกันว่าจะขายได้แพงที่สุดผลละเท่าไหร่
ใช่แล้ว
Let's go!
Let's go.